เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณตูนครับคุณผู้ฟัง แต่คนที่เล่าให้คุณตูนฟังอีกทีนึงเนี่ยคือคุณพ่อคุณตูนนะครับที่ชื่อว่าพ่อโทน งั้นผมขออนุญาตเรียกแทนคุณพ่อว่าคุณโทนเลยแล้วกันเนาะ จะได้ฟังแบบลื่นหูจะได้ไม่ต้องสลับไปมาระหว่างคุณตูนกับคุณโทน เหตุการณ์นี้ครับคุณผู้ฟังต้องย้อนกลับไปเมื่อราวๆเกือบๆห้าสิบปี ในสมัยที่คุณโทนยังเป็นวัยรุ่นอยู่อายุประมาณยี่สิบเท่านั้น ในตอนนั้นคุณโทนเขาสอบติดมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่กรุงเทพ เขาก็เลยจำเป็นจะต้องเดินทางเข้ากรุงเทพมามาหาหอพักอยู่เอง คือสมัยนั้นน่ะนะครับ คุณโทนเขาเล่าให้ฟังว่าทางมหาลัยยังไม่ได้มีหอในทุกมหาลัยนะ ไม่ได้มีสำหรับรองรับนักศึกษาอะไรมากมายขนาดนั้น แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าตอนที่คุณโทนหนีเข้ากรุงเทพมาเนี่ย คือการหนีคุณปู่คุณย่ามาเรียนต่อ เพราะว่าทางบ้านไม่ได้สนับสนุนให้เรียนศิลปะนะครับ พอเขาสอบติด เขาก็เลยมีปัญหากับทางบ้านค่อนข้างหนัก ปู่กับย่าเขาจึงยื่นคำขาดว่าจะไม่ส่งเงินให้เลยแม้แต่บาทเดียว ถ้าอยากจะเรียนก็ต้องหาเงินเอง จ่ายค่าเทอมเอง แล้วก็ต้องหาหอพักเองด้วย ในยุคสมัยนั้นครับ บวกกับความที่คุณโทนเขาเป็นวัยรุ่น คุณโทนเนี่ยดื้อมาก พอปู่กับย่าไม่ยอม เขาก็เลยตัดสินใจเก็บกระเป๋าออกมาจากบ้านที่พิจิตร หลังจากที่รู้ในวันประกาศผลสอบผ่านไปรษณีย์นะครับ และในตอนนั้นตอนที่เข้ากรุงเทพมา เขาเป็นเด็กบ้านนอกที่มีเงินติดตัวมาเพียงแค่ร้อยกว่าบาทเท่านั้น ร้อยกว่าบาทจริงๆในสมัยนั้นมันเยอะมากนะครับ มันคือเงินเก็บตลอดชีวิตของเขาตั้งแต่เขาจำความได้จนอายุยี่สิบ แต่เรื่องเงินเนี่ยไม่เท่าไหร่ ไอ้สิ่งสำคัญที่สุดในตอนนั้นเลยก็คือต้องหาห้องพักให้ได้ครับ เพราะว่าพื้นเพเป็นคนพิจิตร ญาติที่กรุงเทพก็ไม่มี เพราะอย่างนั้นคุณโทก็เลยบอกว่าช่วงนั้นเครียดมากเลย แต่ก็ยอมรับนะครับว่าตัวเองเป็นคนดื้อแล้วก็มีทิฐิสูง คือยังไงก็ตั้งใจเอาไว้แล้วว่าต่อให้ลำบากแค่ไหน เขาก็จะไม่บากหน้ากลับบ้านที่พิจิตรเด็ดขาด คุณโทก็จึงวางแผนเอาไว้ในใจครับ ว่าหลังจากนี้ต้องหางานพิเศษทำ แล้วก็ส่งตัวเองให้เรียนจบให้ได้ อย่างที่บอกก็คือภารกิจแรกต้องหาห้องพักก่อนครับ คุณโทนในตอนนั้นเขาใช้วิธีเดินเท้าตระเวนดูไปเรื่อยๆ เข้าซอยนั้นออกซอยนี้หลายที่มากๆ แต่ปัญหาก็คือห้องเช่าแต่ละห้องอ่ะราคามันสูงเกินงบไป หรือถ้าไม่สูงเกินงบก็ต้องมีมัดจำล่วงหน้าวุ่นวายไปหมด คุณโทนในตอนนั้นเขาจึงไม่มีเงินพอจ่ายแน่ๆครับ จนเขาเริ่มรู้สึกท้อ เขาก็เลยไปตัดสินใจนั่งดื่มน้ำเก๊กฮวยที่หน้าร้านขายของชำร้านหนึ่ง โดยในระหว่างนั้นสายตาเขาก็เหลือบไปเห็นลุงแก่ๆคนหนึ่งที่นั่งดื่มเหล้าอยู่หน้าร้าน ท่าทางของลุงแกคุณผู้ฟังต้องบอกว่าเมาแอเลย ลิ้นเปลี้ยไปหมดแล้ว จังหวะนั้นครับ คุณโทนเขาบอกว่าเขาไม่รู้เหมือนกันคิดยังไง อยู่ดีๆเขาก็โพล่งถามลุงแกไป ว่าลุงครับแถวนี้พอจะมีห้องพักถูกๆบ้างไหม คือถามไปทั้งๆที่ในใจตอนนั้นไม่ได้คาดหวังคำตอบอะไรจากลุงแกอยู่แล้วนะครับ คือลองถามไปงั้นหาเพื่อนคุยเพราะว่าตัวเองกำลังนั่งพักดื่มน้ำอยู่ แต่หลังจากที่พอถามลุงแกจบ ลุงขี้เมาคนนั้นเนี่ยเขาดันเงยหน้าขึ้นมาแล้วก็ยิ้มให้คุณโทนทันที พร้อมกับตอบกลับมาสั้นๆว่ามี คำว่ามีของลุงแกครับทำคุณโทนประหลาดใจมาก แต่ถึงยังไงก็กังวลเรื่องงบประมาณอยู่นะฮะเขาก็เลยหยั่งเชิงถามลุงแกไปต่อว่าผมน่ะมาจากพิจิตรมีเงินติดตัวมาน้อยมากๆเลย แต่ลุงแกดันตอบกลับมาว่า ห้องเช่าของแกเนี่ยค่าเช่าถูกมากนะแต่ลุงจำตัวเลขไม่ได้แล้วล่ะแถมไม่มีเงินมัดจำด้วย หนุ่มจะลองไปดูหน่อยไหม ซึ่งคำว่าจะลองไปดูหน่อยไหมบวกกับค่าเช่าถูกบวกกับไม่มีค่ามัดจำด้วย คุณโทนในตอนนั้นเขาก็เลยตาลุกวาวเลย เหมือนกับว่าเจอแสงสว่างปลายอุโมงค์อะไรทำนองนั้นครับคุณผู้ฟัง เพราะอย่างนั้นหลังจากดื่มน้ำเสร็จเขาจึงรีบตามลุงแกไปทันที ซึ่งลุงแกก็พยุงตัวเองอะนะฮะแล้วก็ลุกขึ้นแบบโซซัดโซเซ แล้วก็เดินพาลัดเลาะเข้าไปในซอยข้างๆร้านขายของชำนั่นแหละ ซึ่งพอไปถึงห้องพักที่ว่านี้ครับต้องบอกว่าสภาพมันก็คือหอพักเก่านั่นแหละ เก่าพอตัวเลย มันเป็นลักษณะของห้องแถวที่ถูกแบ่งอยู่ในอาคารพาณิชย์ แต่ความโชคดีของคุณโทนก็คือ ไอ้ห้องที่ว่านี้มันมีห้องน้ำในตัวครับก็เลยไม่ต้องไปใช้ห้องน้ำรวมกับคนอื่น โดยที่หลังจากนั้นพอคุยไปคุยมา ลุงแกดันขยับมากระซิบบอกคุณโทนว่า เออไอ้หนุ่ม ห้องนี้มันมีผีนะ โดนหลอกมาแล้วหลายคนด้วย ถ้าแกไม่กลัวแกก็อยู่ได้ ซึ่งไอ้คำพูดนี้ครับคือคำพูดจากลุงคนที่พาคุณโทนเดินดูทั่วห้องนั่นแหละ ซึ่งคุณโทนเองก็มารู้ภายหลังว่าจริงๆสิ่งที่ลุงแกทำแบบนี้เนี่ย ลุงแกได้ค่านายหน้าครับ ซึ่งในตอนแรกคุณโทนก็บอกว่า เขาเองไม่ได้คิดอะไรเยอะครับคิดว่าลุงแกน่าจะคงพูดแซวเล่นเฉยๆละมั้ง เพราะว่าอาการตอนนั้นน่ะคือลุงแกเมาหนักมากครับ เขาก็เลยไม่ได้สนใจเรื่องผีสางอะไรเลย ใจตอนนั้นน่ะคือมันโฟกัสอยู่เรื่องเดียวนั่นก็คือกำลังจะได้ห้องพักแล้ว แล้วถ้าไม่เอาที่นี่วันนี้ก็คงต้องไปนอนวัดก่อน คือต้องไปนอนวัดจริงๆนะครับเพราะว่าสมัยนั้นห้องเช่ารายวันหรือโรงแรมเนี่ย มันแทบจะไม่มีเลยครับมันไม่เหมือนยุคสมัยนี้ครับคุณผู้ฟัง คุณโทนเขาบอกว่าเขาดีใจมากนะ เพราะว่าท้ายที่สุดเขาได้ห้องพักที่นี่จริงๆ ถึงแม้สภาพห้องมันจะดูเก่าคร่ำครึไปหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร ซึ่งทางเจ้าของหอจริงๆเขามีเงื่อนไขนะครับว่าจะขอเก็บค่าเช่าล่วงหน้าหนึ่งเดือน ซึ่งคุณโทนเองเขาก็ลองใจกล้านั่งต่อราคาต่อรองดูไป ต่อไปต่อมาต่อดูอีท่าไหนไม่รู้ เจ้าของเขาดันใจอ่อนครับยอมลดราคาให้เฉยเลย ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเห็นคุณโทนมาจากพิจิตรแหละมั้งครับแล้วก็มีเงินไม่ได้มากมายนัก แถมมาจากต่างจังหวัดเพื่อที่จะมาเรียนหนังสือเจ้าของหอเขาก็เลยอลุ่มอล่วยให้ ซึ่งหลังจากนั้นพอจัดการเรื่องการจ่ายเงินอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว คุณโทนก็เตรียมตัวเข้าห้องครับ แต่จังหวะนั้นเองลุงขี้เมาคนเดิมเลยคุณผู้ฟังเขาเดินตรงปรีมาหาคุณโทน แล้วก็มากระซิบที่ข้างหูซ้ำๆอีกรอบหนึ่ง ว่าไอ้หนุ่ม ห้องเนี้ยมันมีผีจริงๆนะเว้ย เอ็งกล้าอยู่จริงๆเหรอ ซึ่งด้วยความที่คุณโทนเขาเป็นคนขี้เล่นเนี่ยนะครับแถมในใจก็ปักใจเชื่อไปแล้วว่าลุงแกน่าจะเมาแหละแล้วก็พูดไปเรื่อยเปื่อย เขาก็เลยตอบกลับไปแบบว่า ไม่ได้กลัวหรอกครับลุงผมตั้งใจมาเรียนหนังสือ ไม่ได้ตั้งใจมารบหลู่ใคร ถ้ามีผีก็ดีสิจะได้มาช่วยหารค่าเช่ากันหน่อย คืออารมณ์ประมาณพูดทีเล่นทีจริงไปนั่นแหละครับ จนลุงขี้เมาแกถึงกับชะงักไปเลย คือหน้าแกนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนที่จะพึมพำออกมาว่า มึงพูดเองนะ พอพูดจบลุงแกก็เดินเป๋ออกจากตึกไป ทิ้งให้คุณโทนยืนงงอยู่ในห้องนั่นแหละ ซึ่งหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาครับเรื่องราวแปลกๆมันก็ทยอยเกิดขึ้นแบบไม่หยุดยั้ง เริ่มจากในห้องน้ำก่อนเลย คุณโทนเขาบอกว่าเขามักจะเห็นเศษเส้นผมไปค้างอุดอยู่ที่ฝาท่อระบายน้ำเป็นประจำคือตัวเขาเองอ่ะต้องคอยดึงกระจุกผมพวกนั้นออกมาจากฝาท่อแทบทุกวัน และไอ้สิ่งที่ทำให้คุณโทนเริ่มรู้สึกขนลุกก็คือ ไอ้เส้นผมเหล่านั้นเนี่ยมันยาวมากๆยาวผิดปกติ แถมบางวันนะครับพอคุณโทนเขาตื่นเช้าขึ้นมาเขาก็ต้องช็อก เพราะว่าไอ้เส้นผมยาวๆพวกนั้นมันกระจายอยู่บนที่นอนอยู่เต็มหมอนไปหมดเลย หรือไม่ก็ตามพื้นห้องก็มีเหมือนกัน และมันก็แน่นอนครับมันไม่มีทางเป็นเส้นผมของคุณโทนไปได้เพราะว่ายุคสมัยนั้นเด็กนักเรียนเขาตัดผมรองทรงสั้นกัน และคุณโทนเองที่เพิ่งมาอยู่กรุงเทพเนี่ยเขาก็ไม่ได้พาเพื่อนผู้หญิงคนไหนมาที่ห้องเลยแม้แต่คนเดียว และนอกจากนั้นนี่ครับพอยิ่งดึกความหลอนมันก็ยิ่งชัดเจนขึ้น ในช่วงเวลาประมาณตีสองหรือไม่ก็ตีสามของทุกๆคืน คุณโทนมักจะได้ยินเสียงเหมือนแบบเป็นเสียงดังมาจากฝ้าผนังบ้างหรือไม่ก็ฝ้าเพดานบ้าง หรือไม่บางทีมันก็ดังมาจากใต้เตียงอะนะครับ มันเป็นเสียงคล้ายกับคนลากอะไรบางอย่างสลับกับเสียงฮัมเพลงเบาๆอยู่ตลอดเวลา ซึ่งไอเสียงที่คุณโทนได้ยินเนี่ยมันเป็นเสียงเพลงที่มันฟังดูแปลกหูมากครับ มันเป็นภาษาคล้ายๆกับภาษาเพื่อนบ้านไม่ใช่ภาษาไทยอะไรแบบนั้น ซึ่งในตอนนั้นด้วยความที่คุณโทนเขาไม่ได้คิดเรื่องผีแล้วก็เข้าใจมาตลอดว่า น่าจะเป็นเสียงมาจากเพื่อนข้างห้องหรือเปล่า เขาอาจจะทำอะไรอยู่หรือไม่ก็นั่งฟังเพลงเพลินๆ คุณโทนเขาจึงไม่ได้เอะใจอะไรเลยสักนิด จนกระทั่งหลังจากนั้นครับคุณผู้ฟังจนคุณโทนเขาอยู่ที่หอพักแห่งนี้มาได้เกือบๆสองอาทิตย์ มันมีอยู่วันหนึ่งที่ตัวเขาเองต้องไปปั่นงานที่มหาวิทยาลัยจนดึกดื่น เขาก็เลยตัดสินใจไปนอนค้างที่หอเพื่อนแทน ซึ่งในตอนเช้าหลังจากที่เคลียร์ทุกอย่างเสร็จแล้วเขาก็กลับมาที่หอพักตัวเองเพื่อที่จะอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ไปเรียนต่อ และนั่นแหละครับเป็นครั้งแรกเลย ที่คุณโทนได้มีโอกาสเจอหน้ากับเพื่อนข้างห้องจริงๆสักที เพราะว่าพอเพื่อนข้างห้องเขาเห็นหน้าคุณโทนปุ๊บ เพื่อนข้างห้องเขาก็ดูมีท่าทางสีหน้าตื่นๆนะครับ ดูท่าทางอยากจะรู้อยากจะเห็นผิดปกติ ซึ่งจนท้ายที่สุดเพื่อนข้างห้องเนี่ยแหละเป็นคนเดินเข้ามาหาคุณโทน แล้วก็ทักทายคุณโทนก่อนจะชวนคุยกันตามประสาคนที่เพิ่งเคยเจอกันครั้งแรก และในวันนั้นเองมันเป็นวันที่คุณโทนเพิ่งจะได้รู้ครับว่าทั้งชั้นที่อยู่ชั้นห้ารวมห้องของคุณโทนด้วยเนี่ย คนอื่นๆในชั้นนั้นเขาเป็นคนงานหมดเลย และแต่ละคนเขาก็จะทำงานกันตอนกลางคืนทุกห้องเพราะว่าเขาอยู่ทีมเดียวกัน ทุกคนในชั้นห้าครับจะกลับมาเข้าห้องนอนพร้อมกันตอนกลางวัน พอตกกลางคืนก็จะออกไปทำงานกันหมด ส่วนตัวคุณโทนเองจะไปเรียนตอนกลางวันแล้วก็จะกลับมานอนกลางคืน มันก็เลยกลายเป็นว่าเวลาชีวิตของคุณโทนและเพื่อนบ้านคนอื่นๆเนี่ย จะสลับกันอย่างชัดเจน และถ้ามันเป็นแบบนั้นไอตอนกลางคืนที่คุณโทนอยู่ในห้องพักคนเดียวเนี่ยเขาจะได้ยินเสียงดังมาจากเพื่อนข้างห้องได้ยังไงเพราะว่าตอนกลางคืนมันไม่มีใครอยู่บนชั้นห้าเลย ในตอนนั้นครับคุณโทนเขาเริ่มสงสัยนิดๆแล้วล่ะแต่ก็ยังไม่ได้ถึงขั้นกลัวอะไรมากมายนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็ยังไม่ได้เคยเจออะไรแบบจะๆเจอจังๆแบบคาตา จนกระทั่งมันมีอยู่วันหนึ่ง ในวันนั้นครับคุณโทนเขากลับเข้ามาในห้องดึกหน่อย น่าจะราวๆตีหนึ่งได้มั้ง หลังจากที่ตัวเขาไขกุญแจเข้าห้องไปแล้วก็เปิดประตูเข้าห้องไปปุ๊บ สิ่งแรกที่คุณโทนสัมผัสได้เลยก็คือลมเย็นวูบหนึ่งที่มันพุ่งเข้ามาปะทะหน้าอย่างจัง พร้อมกับสายตาของเขาที่เหลือบไปเห็นหางตาเป็นร่างขาวๆผอมๆเกร็งๆ วิ่งหายเข้าไปในห้องน้ำอย่างรวดเร็ว ในตอนนั้นครับคุณโทนเขาบอกเขาใจหายวาบเลย ตอนแรกอ่ะเขาคิดว่าน่าจะเป็นขโมยที่แอบเข้ามาขโมยของในห้องแน่ๆ เขาจึงรีบวิ่งตามเข้าไปในห้องน้ำทันที แต่มันดันปรากฏว่าข้างในมันดันมีแต่ความว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ในห้องน้ำเลยแม้แต่คนเดียว และนั่นแหละครับมันคือครั้งแรกที่คุณโทนสัมผัสได้ ว่าไอ้สิ่งที่ตัวเองเจออยู่เนี่ยมันไม่ใช่มนุษย์แล้ว แล้วก็น่าจะเป็นผีมากกว่า โดยที่หลังจากนั้นน่ะนะครับ มันก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณโทนตัดสินใจย้ายออกจากห้องมาชั่วคราว เขาจำได้ดีวันนั้นมันเป็นวันหยุด คุณโทนเขาจึงนั่งอ่านหนังสืออยู่ในห้องตามปกติ โดยจังหวะที่เขาลุกไปเข้าห้องน้ำนั่นแหละ พอเขาผลักประตูห้องน้ำเข้าไป สิ่งที่คุณโทนเห็นคือร่างของผู้หญิงผอมๆแห้งๆ ตัวเธอผอมจนหนังติดกระดูกเลย เธอคนนั้นกำลังนั่งอยู่บนชักโครก ในลักษณะหันหน้าเข้าหาถังพักน้ำ แล้วก็โน้มตัวลงไปพาดตรงที่กดน้ำ คล้ายๆกับคนเมาที่เมาแล้วฟุบหลับไปแบบนั้น ซึ่งทันทีที่คุณโทนเห็นภาพนั้นชัดๆ ตัวเขาก็ตกใจสุดขีด ก็จึงรีบดึงประตูปิด แล้วก็กลับเข้าไปในห้อง และครั้งนี้เนี่ยแหละครับ เป็นครั้งที่คุณโทนบอกว่า เขาเห็นผีครั้งแรกตัวเป็นๆ แล้วก็เห็นแบบชัดที่สุดเท่าที่เคยชัดมาเลย ในวันนั้นเขากลัวจนแทบสติหลุด เขาจึงตัดสินใจรีบเก็บเสื้อผ้าแบบกระทันหัน แล้วก็ไปขออาศัยอยู่ที่หอเพื่อนชั่วคราวแทน แต่คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับ คุณโทนเขาไม่กล้าปริปากเล่าเรื่องสยองขวัญที่เจอมาให้เพื่อนฟังเลย เพราะว่าลึกๆในใจแล้วเขากลัวว่าเพื่อนจะล้อครับว่าเพ้อเจ้อหรือไม่ก็ตาฝาดไป แต่ก็นั่นแหละครับ ด้วยความที่คุณโทนอ่ะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีโลกส่วนตัวสูงเนาะ พอไปเบียดเสียดอยู่ในห้องเดียวกับเพื่อนได้ไม่นาน ตัวเขาเองก็เริ่มรู้สึกอึดอัด เวลาทำอะไรก็ไม่สะดวกใจสักอย่าง ท้ายที่สุดเขาจึงตัดสินใจข่มความกลัว แล้วก็ย้ายกลับไปอยู่ที่หอพักตัวเองอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นเวลามันก็ล่วงเลยผ่านไปประมาณอาทิตย์กว่าๆ คุณโทนเนี่ยเขาคิดเข้าข้างตัวเองนะครับว่าเรื่องมันน่าจะเงียบไปแล้วมั้ง มันน่าจะไม่มีผงมีผีแล้วล่ะ เขาจึงตัดสินใจกลับมานอนที่ห้องตัวเองครับ แต่ทุกอย่างที่เขาคิดมันกลับตาลปัตรหมดเลย ผิดคาดไปหมดเลย เพราะว่าตั้งแต่คืนแรกที่เขากลับมานอนที่ห้อง เวลาเดิมเวลาประมาณตีสาม คุณโทนเขาสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะว่าได้ยินเสียงดังแว่วมาจากทางเดินหน้าห้อง ไอ้เสียงที่ว่านี้ครับ มันเป็นเสียงเหมือนการลาก หรือไม่ก็พยายามฉุดรั้ง หรือไม่ก็เดินไปเดินมา เสียงนี้มันดังสลับกับเสียงฮัมเพลงโหยหวนแบบเดียวกันกับที่คุณโทนเคยได้ยินก่อนหน้านี้ไม่มีผิด ซึ่งในจังหวะนี้ครับ คุณโทนเขาเริ่มกลัวแล้ว เขาพยายามดึงผ้าห่มขึ้นมานอนคลุมโปงเอาไว้ แล้วก็ข่มใจทำเป็นไม่สนใจเสียงที่ว่านั้น เพียงแต่ไอเสียงเจ้ากรรมนี้มันก็ยังคงดังอยู่ตลอดเวลา ดังแบบไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลย จนกระทั่งหลังจากนั้นมันมีเสียงดังโครมโครมใหญ่ดังสนั่น เหมือนกับมีของชิ้นใหญ่ๆหนักๆตกลงกระแทกพื้นห้องอย่างแรง และจากเสียงนี้เนี่ยแหละครับ มันทำให้คุณโทนสะดุ้งสุดตัว ก่อนเขาจะรีบลุกขึ้นมานั่งบนเตียงแบบอัตโนมัติ ในตอนนั้นคุณโทนเขาบอกว่าหัวใจเขาเต้นแรงมาก และพอหลังจากเขาลุกขึ้นมาบนเตียงเนี่ย สายตาของเขาก็เหลือบไปมองเห็นที่ประตูห้องทันที ซึ่งไอ้สิ่งที่อยู่ตรงหน้าก็คือร่างของผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอมีท่าทางประหลาดมากๆ คือตัวเธออะก้มตัวโน้มตัวลงไปจนตัวเธองอพับคล้ายกับกุ้ง แล้วส่วนที่งอลงไปเนี่ยก็คือส่วนหัวนะครับ ก้มลงไปแทบจะติดพื้นเลย และไอ้สิ่งที่ทำให้คุณโทนช็อกที่สุดเลยก็คือ เธอใช้ส่วนหัวของเธอที่มีผมยาวรุงรังเนี่ยแหละ ลากไถไปกับพื้นปูน ไถหัวไปเรื่อยๆ จนเกิดเสียงลากแบบเดียวกันกับที่คุณโทนได้ยินก่อนหน้านี้ พร้อมกับปากของเธอที่ส่งเสียงฮัมเพลงแบบเดียวกันกับที่คุณโทนได้ยินไม่มีผิด ในวินาทีนั้นครับ คุณโทนเขาตาสว่างเลย ว่าไอ้เสียงที่เขาทึกทักไปเองว่าดังมาจากเพื่อนข้างห้อง ไอ้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเข้าข้างตัวเองก่อนหน้านี้ มันไม่ใช่ มันมาจากผู้หญิงคนนี้เนี่ยแหละ ในตอนนั้นครับ คุณโทนเขายอมรับว่าตอนนั้นสติหลุดไปหมดแล้ว เขาอยากจะวิ่งหนีออกไปจากห้องตอนนั้น แต่ก็ใจไม่กล้าพอ เพราะว่าผู้หญิงคนนั้นเธอดันไถหัวขวางทางอยู่หน้าประตูห้องพอดี สิ่งเดียวที่ทำได้ในตอนนั้นก็คือรีบมุดกลับเข้าไปใต้ผ้าห่ม แล้วก็นอนคุมโปงอยู่แบบนั้นจนกระทั่งเช้า และพอฟ้าเริ่มสางนะครับ คุณโทนก็ไม่รีบรีรออะไรทั้งนั้น รีบคว้าข้าวของออกจากห้อง แล้วก็แจ้งย้ายออกทันที แล้วในเช้าวันนั้นเอง ไอตอนที่เก็บของออกอะ เจอลุงขี้เมาคนเดิมครับคุณผู้ฟัง และพอลุงแกเห็นว่าคุณโทนหอบข้าวของออกจากห้อง ลุงแกก็ยิ้มกลิ่มมาเลย แล้วก็ถามคำถามเดียวเลย ว่าเป็นไงล่ะ เจอผีแล้วใช่ไหม หลังจากนั้นครับ คุณโทนเขาบอกว่าในระหว่างที่เขากำลังรอรถสองแถวมารับอะนะครับ คุณโทนก็คุยกับลุงแกยาวเลย จนมารู้ความจริงที่น่าขนลุกว่า ไอ้ห้องพักห้องนั้นน่ะ สมัยก่อนมันเคยมีผู้หญิงจากประเทศเพื่อนบ้านมาเช่าพักอยู่คนเดียวครับ แต่ว่าเธอน่าสงสารมากนะ เพราะว่าเธอป่วย แล้วก็เสียชีวิตอยู่ในห้องพักห้องนั้นคนเดียว แต่หลังจากนั้นก็มีคนมาเช่าอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ก็ไม่มีใครอยู่ได้นานเลยสักคน บางคนก็สัปดาห์ บางคนก็ สองสาม สัปดาห์ หรือนานๆหน่อยก็คุณโทนเนี่ยแหละ เดือนนิดๆ และจากที่ทุกคนเล่าเนี่ย ทุกคนจะเล่าเป็นเสียงเดียวกันนะครับ ว่าเจอผู้หญิงคนนี้ออกมาหลอกตลอด แต่ก็จะโดนหลอกแค่ห้องนี้ห้องเดียวนะ ห้องอื่นในชั้นห้าไม่เคยมีคนโดนหลอกเลย แล้วก็มีคนเข้าพักอยู่เต็มหมด เนื่องจากราคาหอพักมันถูกอะนะฮะ และณปัจจุบันนี้นะครับ เวลามันล่วงเลยผ่านมาหลายสิบปี คุณโทนเขาเล่าให้คุณตูนเจ้าของเรื่องฟังว่า ไอ้ห้องเช่าอาถรรพ์ตรงนั้นน่ะมันไม่มีอยู่แล้วครับ แต่ก่อนมันอยู่แถวแถวห้างสรรพสินค้าห้างนึงอะนะ โดนซื้อที่แล้วก็รื้อถอนอาคารเดิมทิ้งไปละ แล้วก็ไปสร้างห้างสรรพสินค้า เป็นห้างที่ทุกคนน่าจะเคยเดินนั่นแหละ ถ้าอยู่กรุงเทพอะนะครับ แต่ว่าถึงห้องเช่าอาถรรพ์นั้นมันจะกลายเป็นห้างไปแล้ว แต่คุณโทนเองที่เคยเจอเรื่องราวนี้มากับตัว คุณพ่อเขาเล่าให้คุณตูนฟังว่า ไม่ว่าเวลามันจะผ่านไปนานแค่ไหน ทุกครั้งที่คุณพ่อได้มีโอกาสผ่านไปแถวนั้น พ่อเองก็ยังคงจำเรื่องนี้ได้แบบไม่มีวันลืมเลย คุณผู้ฟังคิดเหมือนผมไหมครับว่าสมมุติว่าผีอยู่ในห้องเช่าแล้วห้องเช่าโดนทุบทิ้งไป สร้างกลายเป็นห้างเนี่ย ผีมันจะไปอยู่ไหนวะ เออจริงๆมันก็น่าคิดนะฮะแต่ถ้าให้ผมเดาแบบอิงความเป็นจริงนิดนึงก็อาจจะกลายเป็นผีสัมภเวสีเร่ร่อนตามเรื่องตามราวไป อาจจะไม่มีที่สิงสู่อยู่แล้วนะครับก็เลยต้องเร่ร่อนตามทางไปเรื่อยๆ อะไรทำนองนั้นนะครับ แน่นอนครับคุณผู้ฟังการที่เราเสียชีวิตก่อนอายุขัยหรือว่าตายก่อนวัยอันควรเนี่ย หลายๆคนเขามักจะบอกว่ามันเป็นการตายโหงนะฮะและการตายแบบนี้ก็จะไปสู่สุคติยากนิดนึง แต่ณปัจจุบันพอเวลาผ่านไปเนิ่นนานกว่า สี่สิบห้าสิบ ปีแล้ว ผมคิดว่าดวงวิญญาณน่าจะหมดเวรหมดกรรมแล้วนะก็น่าจะไปเกิดนั่นแหละ หรือคุณผู้ฟังคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานอ่านและตอบกลับย้อนหลังทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ หรือก็แชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการครับหรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับหนึ่งร้อยแปดเรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับทุกคน